เอาจัดให้ตามสัญญานะครับกับเจ้า V-Bass ANT MAN นะครับนี่คัน stream นะครับสายเทพตัวจริงนะครับราคาประหยัดดีไซน์โคตร Japan บอกได้เลยว่าดีไซน์โคตร Japan นะครับความจริงล็อตแรกเนี่ยผมได้มาช่วงต้นเดือนนะครับแต่ว่าลูกค้าที่เป็นร้านค้าเขาขอเหมายกลังไปหมดนะครับขอเหมายกลังไปหมดเลยก็เลยไม่ได้รีวิวนะครับก็รอบนี้ผมจัดให้นะครับพิเศษเลยอันนี้คือไปรื้อทั้งหมดที่มีออกมาแล้วนะครับนะบางเวทก็มี20คันบางเวทก็มี30คันนะครับฉะนั้นใครตามหาอยู่ผมบอกได้เลยว่าต้องจัดนะครับต้องจัดเลยนะครับและดีไซน์ดูดิ ดีไซน์โคตรเทพดีไซน์โคตรเทพนะครับเดี๋ยวราคาว่ากันท้ายคลิปใครสนใจนะครับรอท้ายคลิปเลยนะครับนี่ให้ดูดีไซน์ก่อน นะครับโอ้โหแหวนตรงแหวนแต่งใส่แบบจัดเต็มจริงๆครับท่อนล่างนี่ผมอยากให้ดูท่อนล่างครับท่อนล่างจะเป็น blank X Cross นะครับนะท่อนล่างเป็น blank X Cross ส่วนท่อนบนเป็น full solid carbon ทั้งเส้นครับเป็น solid carbon ทั้งเส้นรับประกันความเหนียวรับประกันความมันนะครับแต่ที่เขาต้องทำท่อนล่างเป็น X Cross เพราะว่าเขาต้องการเพิ่ม power lift ในการสู้ปลานะครับเพราะถ้าเป็น solid หมดเลยแล้ว blank มันเล็กขนาดนี้นะครับมันจะอ่อนมากนะครับทาง VBAS ก็เลยคิดค้นว่าข้างล่างเนี่ยเดี๋ยวเป็น X Cross แล้วกันเพื่อเพิ่ม power lift ในการตีเหยื่อนะครับในการดีดเหยื่อแล้วก็การสู้ปลานะครับผมบอกได้เลยว่าคันนี้เกินคุ้มเกินคุ้มนะครับดูคัน spin นี่คัน spin โคตรสวยอ่ะรอบที่แล้วผมได้มา80คันมันแป๊บเดียวหมดเลยไม่ทันได้รีวิวเลยอ่ะและรอบนี้ก็ไอตัวสั้นเนี่ยผมมีประมาณนัก 30-40 คันส่วนตัวยาวผมมีประมาณ30คันนะครับส่วนคันเบสมาน้อย ไม่ค่อยได้เอามาเพราะส่วนมากสาย stream กับสาย UL จะเป็น spin ซะส่วนใหญ่นะครับก็ใครสนใจนะครับที่จะเอาไปตกปลานิลนะครับตกปลาหมึกนะครับเก็บตกกระพงใช้เหยื่อเล็กนะครับตกอัจจินะได้หมดครบจบในคันเดียวนะครับจัดเจ้า V-Bass ANT MAN ได้เลยนะครับ มีเข้ามานะครับ2ความยาวนะครับนี่คัน spin นะครับ138นะครับ138ก็คือความยาว4ฟุต6นั่นแหละนะครับมีทั้ง spin ทั้ง base แต่พอดีตู้มันเต็มนะผมก็โชว์แต่คัน spin ละกันนะครับก็คือมันเหมือนกันนะครับก็แค่สั้นกับยาวแค่นั้นเองนะครับก็มี4ฟุต6ครับ138แล้วก็168นะครับ168จะเป็นความยาว5ฟุต6นะครับใครที่ชอบคันสั้นก็จัดด่วนๆใครที่ชอบคันยาวก็จัดด่วนๆนะครับเพราะว่ามันมาน้อยมากตัวนี้นะครับราคานะครับบางคนเห็นแบบโอ้โหดีไซน์ขนาดนี้พี่ 1,500 หรือเปล่านะ 1,500 หรือเปล่า 1,800 หรือเปล่าไม่ใช่นะครับตัวนี้ราคาโปรนะครับ690 บาท นะครับทั้ง2ความยาวเลยนะครับย้ำนะครับทั้ง2ความยาวเลยนะครับ คุณจะได้ blank Super X Cross นะครับ receipt แต่งเต็มๆนะครับ และน้ำหนักเบาโคตรนะครับ ท่อนบนเป็นปลาย solid แท้ทั้งเส้น รับประกันความเหนียว รับประกันความมันครับ ตัวนี้ 690 บาทนะครับ ค่าส่ง EMS ทั่วประเทศไทย 100 บาทนะครับ 1 กล่องใส่ได้เต็มที่ 3 คันนะครับ ฉะนั้นใครสั่ง 3 คันก็เสียค่าส่ง100เดียวนะครับ ส่วนที่ใครสั่ง 4 คันเนี่ยมันยัดกล่องไม่ได้นะครับ ก็อาจจะต้องแยกเป็น 2 กล่องนะครับ ทักด่วนๆนะครับ ทักด่วนๆนะครับ มาน้อยมากนะครับ weight เดียวกันนะครับ3-6นะครับ ตีเหยื่อ 1.5 ถึง 10 กรัมนะครับ ก็จะเป็น weight ครอบคลุม ใครที่ตามหานะครับ คันเล็กพริกขี้หนูนะครับ จัดเจ้า V-Bass ANT MAN นี้ได้เลยนะครับ โอเค ทักเข้ามาที่ Facebook Fanpage HaThaiFishing Sukhumvit 85 นะครับ ส่วนรายละเอียดเนี่ยผมจะฝากเอาไว้ด้านล่างนะครับ ใครอยากรู้อะไรเพิ่มเติมกดอ่านได้เลยนะครับ แล้วอย่าช้านะครับ พิมพ์เลือกความยาวมาให้เรียบร้อยนะครับ เพราะว่าแป๊บเดียวมันหมดแน่นอนนะครับ กับเจ้า Ant Man ตัวนี้นะ 690 บาทเท่านั้นน่ะ ดูดีไซน์ดิ โคตรเทพ โคตรหล่อนะครับ โอเค งั้นคงต้องลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ